สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามาดูถนนกินได้เนาะที่แสนภูดาษเนาะ ถนนเขาจะมีการปลูกนะครับนี่คือถนนนะครับ ว้าวสวยงามครับ ถนนเขาจะมีการปลูกมะละกอเนาะ ครับ ตามข้างทางเลยนะ เรามาดูกันเนาะ ก็น่าทำนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับมีมะละกอปลูกสวยงามมากนะครับกำลังโต มีกะเพราเนาะ นะครับเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของเกษตรนะครับผม ปลูกสองข้างทางถ้าหลายๆที่ทำแบบนี้นะครับก็จะสวยนะครับในส่วนของชุมชนเองนะครับ ดูนะครับมีพริกนะครับพริกเนาะ พริกเนาะ มี หลายๆอย่างมีมะเขือนะครับ มีพริกเนาะ นะครับมีมะละกอเนาะ มีมะละกอพริกไทยเนาะ มีกะเพราเนาะ ก็สวยงามนะครับมีมะกอกนะครับ มีหลายๆอย่างเกษตรเนาะ ก็น่าดูเป็นแบบอย่างเนาะ นี่ครับรูปแบบของถนนสวยงามมากครับมีการปลูกนะครับ ก็บางทีเรา แทนที่จะถนเป็นหญ้ารกก็ มีมะเขือเนาะมีมะเขือเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมมะเขือพริกนะครับโอเคนะ มีในส่วนของมะละกอเนาะนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็มีมะเขือเทศเนาะมะเขือเทศตรงนู้นมะเขือเทศเนาะ ก็สวยงามครับมีตะไคร้มีอะไรด้วยนะครับ ถนนนะครับ ถนนซอยวัดแสนภูดาษนะครับมีการปลูก มีต้นแคนะครับ นี่ครับต้นแคเนาะ ก็สุดสายนะครับดูวิวเนาะ ดูวิวก็สวยงามนะครับสวยงามสวยงามมากเนาะสวยงามมากนะครับ ยาวประมาณสัก20 เมตรได้เนาะตรงนี้ นะครับก็น่าทำเป็นแบบอย่างนะครับ ก็หลายๆที่ถ้าถนนทางเข้าหมู่บ้านก็ทำอย่างนี้ก็จะสวยงามครับผมสวยงามสวยงาม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ